โอ้โห ลุยน้ำเลยเหรอเนี่ย สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มTeamครับ วันนี้บุญรอดพามาติดตามครับ เจ้าโกบิโก้ SK 140 LC รุ่นล่าฮะ ทีมงานเฮียทูลเพิ่มภูมิทรัพย์ครับ โอ้ลงไปทั้งน้ำเลยฮะ ดินแบบนี้ ไม่มีจมครับ มีแต่ลื่นหรือเปล่าดูดิ <laughs> รถ อยู่ในน้ำเลยนะ โอ้ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อครับว่าน้องนนท์เราทีมงานโทรหนึ่งได้มาวิ่งอยู่ที่นี่ไหมฮะโอ้เสียงหวอใครมาเนี่ย โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับ น้องนนท์รถดั้มซิ่งเรามาแล้ว ยังคงวิ่งกับทีมงานนี้ต่อนะฮะ ขับไปทางไหนล่ะ โอ้วนเอาเลยครับวนเอาเลยฮะ ดูเนี่ยโอ้วิ่งผ่านน้ำได้สบายเลย ข้างล่างแข็งโป๊กนี่ โอ้ ดินชักเริ่มเป็นก้อนแล้วนะ นี่ไม่เหมือนชั้นแรกๆนะชั้นแรกๆนี่ยังปนอยู่ยังละเอียดอยู่ โอ้ดูน้องนนท์มาแล้วครับลุยน้ำเลยโอ้โหกันชนเกือบถูกน้ำ <laughs> โอ้ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆอ่ะ เนี่ย ลุยน้ำเลยนะ ตักทั้งน้ำกันเลย นี่ แมคโครต้องอาศัยอยู่ด้านบนอย่างเดียวครับ อยู่ด้านบนนี่ประหยัดน้ำมัน ไวด้วยฮะประหยัดเวลาอีก อ่ะดูใกล้ๆกันเลยฮะ ถ้าตกฝนตกมาหนักๆนี่สงสัย ต้องสูบน้ำอ้าวมีการเปิดวอใส่ด้วยฮะ น้องนนท์เราโอ้ด้านซ้ายนี่ชายบ้านนาฮะชายบ้านนา โอ้ดินชั้นนี่ เป็นแต่มีแต่ก้อนทั้งนั้นเลยฮะ แต่ได้ข่าวว่าเอาไปถมสระนะเป็นพันเที่ยวเลยครับสระใหญ่น่าดูเลย ดินอะไรก็เอาไปเถอะขอให้มันเต็มไวๆฮะ ดินแบบนี้ถมสระนี่ อาจจะเต็มไวอยู่ แล้วก็ง่ายต่อหกล้อดั้มง่ายต่อรถไถด้วยครับเวลาถอยก็ถอยเกือบถึงที่เลยเจอดินแบบนี้เข้าไป อ่ะคันนี้ หมอตาลครับหมอตาล โอ้วิ่งอยู่นี่หลายวันเหมือนกันเนี่ย ช่วงนี้แถวบ้านผมฝนตกบ่อยนะฮะเมื่อวานก็ตกมา2 วันติดต่อนะฮะวันนี้อากาศก็ร้อนอบอ้าว ไม่ใช่ว่า ตอนเย็นจะมาอีกแล้วฝน แต่เขาว่าใกล้จะหมดฝนแล้วเดี๋ยวจะเข้าหน้าหนาวแล้วฮะ อ้าวดูหมอตานี่น้ำจะถึงกันชนหรือเปล่า อ้าวเต็มแล้วครับ โอ้ ไปได้สบายนะนี่ ไม่มีจมฮะ กลัวจะลื่นอย่างเดียวแหละ ปีนขึ้นไปแล้วครับปีนขึ้นไปแล้ว แอ มีการหยอกเล่นนี่นะค่อยๆขึ้นนะ กำลังเหลือกินอยู่แล้วครับรถคันนี้ ขึ้นสบายสบายฮะ นี่จะตกมาหนักๆนี่ก็ยังวิ่งได้อีกนะ ขออย่างเดียวอย่า น้ำมันท่วมขัง ขึ้นมาถึงเต็มล้อแค่นั้นแหละ แค่นี้เล็กๆน้อยๆครับ วิ่งสบายวิ่งผ่านน้ำเลย โอ้โหดูกดิน หมดจากชั้นนี้ไปนี่จะเจาะเข้าไหม เดี๋ยวเราต้องมาติดตามเรื่อยๆฮะ แต่ชั้นนี้ดูแล้ว ยังเจาะเข้าได้สบายครับ ดินเป็นก้อนๆเลยเป็นแผ่นๆเลยฮะ วันนั้นมาผมยังเห็นตักล้วนอยู่เลย หกล้อดั้มนี่ต้องอยู่ข้างล่างตลอดครับ โอ้โห เอาไปเถอะครับดินแบบไหนก็เอาไปเถอะ ไปถมสระเนาะ มองดูเหมือนจะเปลี่ยนฟันบุ้งกีมาใหม่นะ นี่ จริงๆด้วย เจ้าโคเบคันนี้ครับอ้าวดูดูน้ำครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ไปแล้วฮะไปแล้วฮะ โอ้ บ่อลูกนี้ดีจริงๆอ้าวอ้าว ทำไมขึ้นไม่ไหวหรือไง หยุดชะงักไปแป๊บหนึ่งฮะ โอ้สบายเลยบ่อนี้ กลัวอย่างเดียวกลัวเดี๋ยวขุดไม่เข้า เรื่องวิ่งนี่สบายเลยฝนตกมาก็วิ่งได้สบายฮะบ่อลูกนี้ฮะ มาดูคันนี้ดิ จะไปทางไหน จะใช้วิธีวนหรือเปล่า อ๋อไม่วนครับไม่วนเหมือนน้องนนท์กับ หมอตาลครับอาศัยวิธีถอยหลังมาฮะ กลัวมันจะมุดน้ำตรงนี้หรือเปล่าเลยถอยหลังมาฮะตรงนี้จะลึกหน่อย ก็ประมาณเท่าหัวเข่าเลย ต่ำกว่าหัวเข่านิดหนึ่งตรงนี้ฮะ ถอยมาเลยครับถอยมาเลยฮะ ลุยน้ำเอาเลยหกล้อ ถ้าฝนไม่ตกมานี่ ตักกว้างๆนี่เดี๋ยวน้ำก็แห้งลงฮะ พอพื้นที่มันกว้างๆปุ๊บ เดี๋ยวน้ำก็กระจายออกแห้งลง แต่ถ้าตกมาใส่อีกนี่ก็ หาเครื่องสูบน้ำมาสูบน้ำออกเลย น้ำอยู่ระดับนี้สบายครับวิ่งได้สบาย โอ้แถวนี้ สงสัย ตกหนักนะ เป็นบางที่ครับบางที่ก็ ตกอยู่แต่ตกไม่หนัก ตกทั่วแล้วครับขึ้นอยู่แต่บางที่นั่นแหละบางที่ก็หนักบางที่ก็ไม่หนักฮะ แต่ที่นี่ผมมองดูน่าจะหนักอยู่ หนักยังไงก็ขุดได้ อ่ะโรยอะโรยอะโรยเนี่ย ผมชอบให้ดูมุมสูงนะครับจะได้มองเห็นกว้างดี ถ้ายืนข้างล่างก็เห็นไม่ทั่วนี่ โอ้โอ้ไหวไหมเนี่ย <laughs> ควันแล้วให้ขโมงนะฮะโอ้แสดงว่าตรงนี้มันหนืด แต่ก็ยังไปได้อยู่ อ่ะ โอ้บางคันก็ไม่เอาครับไม่กล้าลงมาไง เดี๋ยวดูครับจะลงกันมาข้างล่างหมดทุกคันหรือเปล่า คันนี้ไม่เอาครับไม่เอากลัวขึ้นบ่อไม่ไหวขออยู่ข้างบนดีกว่าฮะ นี่ ดูสภาพรถเอาครับคันไหนแรงดีๆก็อยู่ข้างล่าง โอ้ สวิงเร็วมากเลยฮะ คันไหนแรงดีๆก็อยู่ข้างล่างครับคันไหนรถว่าไม่แรงก็อยู่ข้างบนเอาฮะ ตักให้หมด จะอยู่ข้างบนหรือข้างล่างฮะ โอ้ยเมื่อกี้จังหวะสวิงมานี่เร็วเลยฮะพรูเลย ดินนี่เป็นชั้นๆเลยฮะเนี่ยฮะต้องเปลี่ยนฟันใหม่นะฮะ ฟันไม่แหลมจริงๆนี่โอ้โห กินกำลังเครื่องน่าดูฮะ กินทั้งน้ำมันด้วย ถ้าฟันตู้ๆนะ จะเปลืองหลายอย่างฮะแต่ถ้าฟันยาวๆนี่ก็ เจาะได้สบายแต่เป็นบางคันก็ใช้ฟันปีศาจนะ แล้วแต่จะเลือกใช้ฟันแบบไหนเอา ฟันปีศาจก็เจาะเข้าดีครับแต่หมดไว รถใหม่ก็อย่างนี้นะฮะ เจอดินแข็งๆเข้าไปก็ขุดเข้าได้สบายฮะ อ้าวเสียงดังอะไร เกียร์หลุดหรือเปล่า นี่ ถ้าเป็นรถเก่าๆเจอดินแข็งๆนี่ปั๊มนี่หอเลยนะออดออดเลยนะ นี่ไม่มีเลยฮะ เงียบกึ๊บ อ่ะวันนี้ผมก็พามาติดตามนะครับ ทีมงานเฮียทูลเพิ่มพูนทรัพย์ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับขอบพระคุณมากเลยครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มทีม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ